ครับ นี่เราจะทำวงจรนับศูนย์ถึงเก้าแสดงผลด้วย เซเว่น segment นะครับ หัวใจหลักของวงจรนี้คือ ไอ ซี เบอร์ เจ็ดสี่ แอล เอส เก้าศูนย์ คือ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ส่วน ไอ ซี เจ็ดสี่ แอล เอส สี่แปด นี้ เอ่อ เราจะแปลงเลขฐานสองเลขฐานสิบนะครับ ข้างล่างนี้เป็น เอ่อ ที่ อ่า ตำแหน่งอุปกรณ์บน photoboard นะครับ ซึ่งเราไม่ได้ใช้นะครับ สังเกตได้ว่า ตำแหน่งอุปกรณ์ที่เราเสียบบน photoboard นะครับ ไม่เหมือนกับ ที่แสดงไว้ในหนังสือนะครับ นี่ นี่นะครับ วงจรของเรานี่คือ ไอ ซี เบอร์ แอล เอ็ม เจ็ดแปดศูนย์ห้า เป็น ไอ ซี Regulator รักษาระดับแรงดัน ห้า โวลต์ นะครับ ส่วนรักษาระดับแรงดัน นี่คือ ส่วนกำเนิดสัญญาณนาฬิกา นี่นะครับ คือใช้ ไอ ซี ห้าห้า ต่อวงจร Stable Multivibrator คือจะสัญญาณนาฬิกาต่อกับ ไอ ซี เบอร์ เจ็ดสี่ แอล เอส เก้าศูนย์ ส่วนหัวใจหลักของวงจรนี้ครับ นะครับ ไอ ซี เบอร์ เจ็ดสี่ แอล เอส เก้าศูนย์ มาต่อกับวงจรแปลงเลขฐานสองเลขฐานสิบ เจ็ดสี่ แอล เอส สี่แปด แล้วก็มาแสดงผลที่ เซเว่น segment ของเรานั่นเองครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะหยิบเอ่ออุปกรณ์คือฐานเก้าโวลต์กับไขควง ปากแบนนะครับ ไขควงปากแบนเอามาทำอะไร เอามาใช้ปรับ วี อาร์ ตัวฐานปรับค่าได้นะครับ นี่นะครับ ฐานเก้าโวลต์กับไขควง นี่คือตัวฐานปรับค่าได้แบบเกือกม้า เห็นใช่ไหมล่ะครับ ไว้ปรับความเร็ว ในการนับ นะครับ ของ เซเว่น segment นะครับ เดี๋ยวจะต่อแบตเตอรี่เท่ากับวงจรนะครับ เอาใช้เท้าช่วยนิดนึงนะครับ ขอโทษนะครับ เพราะเนื่องจากอีกมือหนึ่งถือกล้องไว้นะครับ นี่นะครับ จะสังเกตเห็นว่า แอล อี ดี หนึ่ง ซึ่งเป็น แอล อี ดี Super Bright สีเหลืองกระพริบนะครับ นี่คือสัญญาณนาฬิกานะครับ ออกทางนี้นะครับ ไปต่อกับ ไอ ซี เบอร์ เจ็ด สี่ แอล เอส เก้าศูนย์ นะครับ เราสามารถปรับความเร็วการกระพริบด้วยการหมุน วี อาร์ หนึ่ง นะครับ นี่ ถ้าหมุนไปทิศตามเข็มนาฬิกา จะเห็นว่าไฟกระพริบช้าลงนะครับ ในทางกลับกันถ้าหมุนไปทางทิศทวนเข็มนาฬิกา แอล อี ดี หนึ่ง จะกระพริบเร็วขึ้นนะครับ นี่ของใคร
ทำโชว์ทำโชว์
ของลูกเหรอ
ทำโชว์
อุ้ยอัดเสียงอยู่ สวยแล้ว นี่ครับ พอดีเมื่อกี้ คุณแม่ทำหมี่นะครับ เอามาตั้งยั่วน้ำลายไว้นะครับ ก็ เผลอ <laughs> นี่ครับ แสดงผลที่ เซเว่น segment นะครับ นับ ศูนย์ถึงเก้า แล้ววนกลับเป็นศูนย์ใหม่นะครับ นี่นะครับ เจ็ด สี่ แอล เอส สี่ แปด แล้วครับ แสดงผลเสร็จด้วย เซเว่น segment นะครับ จะนับ ศูนย์ถึงเก้า แล้วกลับไป ศูนย์ถึงเก้า ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะตัดแหล่งจ่ายไฟออกจากวงจรนะครับ อันนี้เราปรับ เอ่อ วี อาร์ หนึ่ง ไปทางทิศตามเข็มนาฬิกานะครับ ทำให้ช้าลงนะครับ นี่เริ่มเร็วขึ้นนะครับ เร็วขึ้นอีกนะครับ อันนี้คือเร็วที่สุดนะครับของเรา อันนี้ความเร็วปานกลางนะครับ ปรับเป็นความเร็วปานกลาง นี่นะครับ วางไขควง ลง อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี ไอ ซี Regulator ห้า โวลต์ เบอร์ เจ็ดแปดศูนย์ห้า ตัวเก็บประจุแบบเซรามิก สองตัว ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟารัด และ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมโครฟารัดนะครับ พูดผิดนะครับ ย้ำครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟารัด และ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมโครฟารัด ตัวต้านทานปรับค่าได้ หนึ่งร้อย กิโลโอห์ม แบบเกือกม้า ตัวเก็บประจุค่าคงที่แบบอิเล็กโทรไลต์ เอ่อ สี่สิบเจ็ด ไมโครฟารัดและ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟารัดนะครับ แอล อี ดี แบบ super bright หนึ่งตัว ไอ ซี ห้าห้า ไอ ซี เจ็ดสี่ แอล เอส สี่แปด ไอ ซี เจ็ดสี่ แอล เอส เก้าศูนย์ ตัวต้านทานค่าคงที่ ขนาด สามร้อยสามสิบ โอห์ม แปด ตัว เซเว่น Six เออ ตัวต้านทานค่าคงที่ หกจุดแปด กิโลโอห์ม หนึ่งตัว และ สิบห้า กิโลโอห์ม หนึ่งตัวครับ เซเว่น Segment แบบ Common Cathode หนึ่งตัว สายไฟขนาดต่างๆ protoboard ขนาดใหญ่ และ protoboard ขนาดเล็กครับ
ขโมย ขโมย
เดี๋ยวจะตัดแหล่งจ่ายไฟออกจากวงจรนะครับ โดยการถอดแบตเตอรี่เก้าโวลต์สังเกตได้ว่า เอ่อ seven segment หยุดหยุดแสดงผลนะครับ การทดลองวันนี้ก็สิ้นสุดลงเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จนจากตั้งแต่ต้นจนจบ และหวังว่า เอ่อ จะมีผู้ใดนำวงจรนี้ไปพัฒนาต่อเติมดัดแปลงให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ สวัสดีครับ
อืม
เดี๋ยวไปกิน